วันวันน่ะเอาตัว
คุยกับนก ไปทำ
กันบ้าน
พ่อ
ลูกหมูหวัง
รู้ไหมเนี่ย
พ่อครับ อยาก
ไปเตะบอลกับ
พ่อ
อยากให้พ่อพาไปกินหมู
กระทะ
อยากให้พ่อเห็นผมเรียน
จบ
อยากให้พ่ออยู่กับ
ผม
ไปนานๆ อยากให้พ่อ
เลิกเหล้า
ลูกเขาห่วง
คุณมา
นะครับ
เข้าพรรษา
นี้ทำเพื่อ
เขากระทะ